อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูมดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิทานเรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด พระเจ้าตรีวิกรมเสนเดินกลับมาที่ต้นอโศก แล้วนำร่างที่มีเวตาลสิงอยู่พาดบ่า เดินกลับมาทางเดิม ขณะที่มาตามทาง เวตาลก็กล่าวว่า
โอ้ราชา โปรดฟังนิทานจากข้าอีกสักเรื่องเถอะ ท่านจะได้ไม่เบื่อกับการเดินทาง ยังมีนครแห่งหนึ่งนามว่า วิสาลา ณ ที่นครแห่งนี้มีเศรษฐีนามว่าอัฏฐทัต ซึ่งเขามีบุตรสาวนามว่าอนงคมัญชรี นางผู้นี้มีรูปโฉมที่งดงามยิ่งนัก กระทั่งเมื่อถึงวัยออกเรือน บิดาของนางก็จัดหาสามีให้นาง เป็นพ่อค้าจากเมืองตามระริปติ นามว่ามณิวรมัน นางไม่ได้รักสามีเท่าไรนัก แต่ผู้เป็นสามีนั้นมีใจภักดีกับนางเสมอมา จนกระทั่งวันหนึ่ง มณิวรมัน ผู้เป็นสามีได้ออกเดินทางไปเยี่ยมญาติยังบ้านเกิดของเขา นางอนงคมัญชรีจึงได้ขึ้นไปนั่งเล่นบนดาดฟ้า พร้อมเหล่านางรับใช้ ขณะที่กำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น นางอนงคมัญชรีก็ได้มองไปเบื้องล่าง และได้สบตากับชายหนุ่มนามว่ากมลากร บุตรชายของสมุหราชมนเทียน และความเสน่หาก็ได้ก่อตัวขึ้นในใจของทั้งสองคน จากวันนั้น นางอนงคมัญชรีเฝ้าแต่คิดถึงกมลากรเสมอมา ตกกลางคืนก็พานให้นอนไม่หลับ จิตใจพะวักพะวงว้าวุ่นถึงแต่เขาผู้นั้น จึงตัดสินใจลอบออกไปยังเทวาลัยแห่งหนึ่ง ที่ตระกูลของนางสร้างไว้ พร้อมกับอธิษฐานว่า
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากชาตินี้ข้าไม่ได้กมลากรมาเป็นสามี ก็ขอให้ได้เป็นสามีภรรยากันในชาติหน้าด้วยเถิด
เมื่อกล่าวจบ นางก็ได้ใช้ผ้าคลุมทำเป็นบ่วง เตรียมที่จะผูกคอตาย ขณะนั้นเอง สาวใช้ตื่นขึ้นมาไม่พบใคร จึงรีบวิ่งติดตามนางไป พบนางกำลังแขวนคอตนเองอยู่จึงตกใจ รีบปีนขึ้นไปตัดบ่วง เอาตัวนางอนงคมัญชรีลงมาได้ เมื่อนางฟื้นขึ้นมาจึงเล่าความจริงให้สาวใช้ฟัง สาวใช้รับปากว่าจะหาทางช่วยเหลือให้จงได้ วันรุ่งขึ้น นางรับใช้ได้ออกเดินทางไปสืบหาบ้านของกมลากรจนพบ เป็นเวลาเดียวกันที่กมลากรนอนซมอยู่ในอาการรัก โดยมีสหายคอยดูแลอยู่ และแล้วกมลากรก็ได้เผยความในใจให้สหายของเขาฟัง ฝ่ายนางรับใช้ที่แอบฟังอยู่ได้ยินเรื่องทั้งหมดก็ได้เปิดเผยตัว และนัดแนะให้กมลากรไปเจอกับนางอนงคมัญชรีในยามดึกที่หน้าเทวาลัย ในยามวิกาลณเทวาลัย ทั้งสองได้มาพบเจอกัน ต่างฝ่ายต่างสวมกอดเข้าหากัน พร้อมกับพรรณนาถึงความรักที่มีต่อกัน
ในที่สุดข้าก็ได้พบเจ้า ข้าน่ะเฝ้าคิดถึงเจ้าทุกคืนทุกวันเลยนะ
ข้าก็เช่นกัน ท่านรู้ไหม ข้าเกือบที่จะปลิดชีวิตตนเองเพื่อรักที่มีต่อท่าน
ด้วยหัวใจที่อัดแน่นด้วยความรักที่มีต่อกันอย่างล้นเหลือ ไฟรักของนางอนงคมัญชรีก็ได้แผดเผาหัวใจของนางจนแหลกสลายตายลงทันที เมื่อกมลากรเห็นหญิงอันเป็นที่รักตายไป เขาก็เสียใจจนเสียสติตายตามนางไปอีกคน
โอ๊ย ตายแล้ว
เออฮะ นาง เมื่อสามีของนางเข้ามาพบร่างของทั้งสองก็เสียใจเป็นอันมาก จนหัวใจของเขาแหลกสลายตายตามไปอีกคน ผู้คนที่รู้ข่าวต่างประหลาดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ในขณะที่ทุกคนกำลังเศร้าโศกเสียใจอยู่นั้น พระแม่เจ้าจันทีซึ่งสถิตอยู่ในเทวาลัยแห่งนี้ก็ได้ปรากฏกายขึ้น เศรษฐีอัฏฐทัตจึงได้ทูลขอให้ช่วยชีวิตลูกสาว ด้วยความเห็นใจพระแม่จันทีจึงยินยอมในคำขอนั้น พระองค์ได้ประทานน้ำทิพย์ประพรมคนทั้งสามพร้อมกับกล่าวว่า
เพื่อความถูกต้อง และให้เรื่องราวดังกล่าวจบลงด้วยดี เราขอให้เจ้าทั้งสามลืมเรื่องราวอันน่าเศร้าที่เกิดขึ้นให้หมดสิ้น
เมื่อกล่าวจบ พระแม่จันทีก็ได้หายตัวไป คนทั้งสามก็ได้ฟื้นคืนชีพมา และไม่รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ในที่สุดนางอนงคมัญชรี ก็ครองรักกับมณิวรมันผู้เป็นสามีอย่างมีความสุขเรื่อยมา ฝ่ายกมลากรก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขดังเดิม ท่านราชาท่านคิดว่าทั้งสามคนเนี่ย ใครกันที่มีรักอย่างแท้จริง
พระเจ้าตริวิกรมเสนได้ฟังปัญหาเช่นนี้จากเวตาล จึงตอบขึ้นว่า เราเห็นว่า มณิวัลมันเนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่มีความรักที่แท้จริงมากที่สุด ซึ่งนางอนงคมัญชรีและกมรากรนั้นน่ะมีความรักให้กันด้วยความรักแบบคนตาบอด ไม่มีเหตุผลไม่มีความละอายเป็นความรักที่เห็นแก่ตัว ส่วนมณิวัลมันนั้น มีความรักให้นางมัญชรีอย่างแท้จริง เพราะแม้เขาจะเห็นภรรยานอนตายในอ้อมกอดของชายอื่น ก็ไม่โกรธแค้นแต่อย่างใด เขาไม่ได้เห็นว่าคนทั้งสองเนี่ยกำลังลบหลู่เกียรติของเขาเลยแม้แต่น้อย เขาไม่เห็นใครเลยจะมีค่าไปกว่านาง ด้วยความรักความเสียใจ เขาจึงเสียดายนางและก็ตายไปด้วยความรัก ดังนั้นเราเห็นว่า มณิวัลมันเป็นผู้ที่มีความรักอย่างแท้จริงในกรณีนี้ เจ้าเวตาล เหตุใดเจ้าจึงหลอกให้ข้าได้เดินกลับไปกลับมาเช่นนี้ฮะ เจ้าก็รู้ว่าข้าเนี่ยจะตอบคำถามของเจ้าได้
ข้าจะบอกท่านในอีกไม่ช้านี้แล้ว
เมื่อพระราชาเฉลยดังนี้ เวตาลก็หัวเราะเสียงก้องกังวาน แล้วลอยกลับไปยังต้นอโศกด้วยความสะใจ การให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งเหนือสิ่งอื่นใด